ก็เฮ็ดมาหลายอาชีพแล้วค่ะ ก็เลยอยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของ แต่ว่าธุรกิจเนี่ยต้องเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเกษตร เพราะว่าเรามักการเฮ็ดเกษตร ก็เลยศึกษาไปเห็นเตยหอมนี่แหละค่ะ เก็บเงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ ตอนแรกเฮ็ดไทบ้านเพิ่นก็หัวขวนอยู่เด้อจ้ะ ไร่หนึ่งก็ลงไปประมาณ สามพัน กว่าต้นนะคะ ตัดไปเรื่อยๆ ที่นี่เกิดปัญหาคือว่าบ่พอให้ลูกค้าจั่งซี้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราสิสร้างรายได้ขึ้นมาให้กับแถวบ้าน ก็คือไปแนะนำให้เพิ่นเฮ็ดนำกันนะคะ ก็คือเฉลี่ยแล้วก็ขั้นต่ำก็ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ได้ค่ะ ต่อเดือนค่ะ ก็ลงทุนครั้งเดียวก็คือเก็บขายได้ทุกมื้อเลยจั่งซี้ค่ะ ข้อดีของการปลูกเตยบ่จ้ะ มันก็เป็นอาชีพของเราเอง บ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใด มันก็มีรายได้เข้าบ้านซุมื้อซุมื้อจั่งซี้นะคะ เฮ็ดแล้วแบบมีความสุขค่ะกับการอยู่ในสวนกับการอยู่กับพืชสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจการทำเกษตรนะคะ
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชนัญชิดาทองสวัสดิ์เด้อค่ะ ชื่อเล่นชื่อหน่อยจ้ะ เป็นเจ้าของสวนไร่เตยหอมบ้านหน่อยจ้ะ บ้านโนนทองหลาง ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
แต่ก่อนเฮ็ดอาชีพอิหยังครับ
ก็เฮ็ดมาหลายอาชีพแล้วค่ะ อาชีพสุดท้ายที่เฮ็ดก็พนักงานสปาเทอราปิสจ้ะ ก็เลยอยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของ แต่ว่าธุรกิจเนี่ยต้องเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเกษตร เพราะว่าเรามักการเฮ็ดเกษตร ก็เลยนึกไปว่าเราสิเฮ็ดอิหยังดีล่ะ ทีนี้ที่มันมีรายได้หลักแล้วก็ขายได้ซุมื้อ ก็ศึกษาอยู่ใน YouTube อะค่ะ ก็ศึกษามาหลายอย่าง แต่บ่มีอิหยังที่ตอบโจทย์ได้ มื้อหนึ่งก็เลยศึกษาไปเห็น เห็นเตยหอมนี่แหละค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ใช้ได้ซุมื้ออะค่ะ ก็ขอแม่ค่ะ บอกแม่ว่ามีข้อดีตรงนี้ตรงนี้ ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราสิเอาไปขายตรงนี้จั่งซั้นจั่งซี้ ตอนแรกแม่ก็บ่เห็นด้วยเด้อค่ะ เอ่อ พอดีหมดสัญญาจ้างพอดีอะค่ะ ก็เลยบอกแม่ลอง ลองให้หนูเฮ็ดจักเที่ยแหน่ เพื่อ เพื่อว่ามันดีกว่าเก่าจั่งซี้นะคะ แม่สิได้มีรายได้เข้ามือเรา แล้วก็เราก็สิบ่ได้ไปเป็นลูกจ้างไผจั่งซี้นะคะ เก็บเงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ ตอนแรกเฮ็ดก็ไทบ้านเพิ่นก็หัวขวนอยู่เด้อจ้ะ <laughs> ว่าเอ้าต้นไม้ปลูกตั้งหลายปีคือตัดถิ้มจั่งซี้นะคะ แล้วมาปลูกใบเตย เอ้าบ้านเราคือบ่ได้ขายจักเที่ย เราจะไปขายหม้องใดจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็พากันหัวขวนนะคะ ไร่หนึ่งก็ลงไปประมาณ สามพัน กว่าต้นนะคะ ก็มีอุปสรรคแหน่ก็ตายแหน่ ขาดน้ำแหน่จั่งซี้นะคะ เพราะว่าเราบ่มีความรู้อิหยังทางนี้อะค่ะ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองผิดลองถูก จนเฮ็ดได้ซุมื้อนี้แหละค่ะ
ปัจจุบันเรามีการปลูกเตยแบบใดแหน่ แล้วก็มีการจัดการจั่งใดครับ
ตอนแรกเราปลูกเฉพาะของเราเองนะคะ ตัดไปเรื่อยๆ ที่นี่เกิดปัญหาคือว่าบ่พอให้ลูกค้าจั่งซี้ค่ะ เราเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ เราก็เฮ็ดบ่ทันจั่งซี้นะคะ เราก็เลยคิดว่าเราสิสร้างรายได้ขึ้นมาให้กับแถวบ้าน ก็คือไปแนะนำให้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดนำกันนะคะ แล้วเราก็สิเอาของเพิ่นไปขายเป็นรายได้ ตอนนี้พี่ก็ปลูกแค่หนึ่งไร่ก็กำลังปลูกเพิ่มอีกหนึ่งไร่เป็นสองไร่ก็ลูกสวนอีกห้าไร่ค่ะ
ปลูกใบเตยสามารถสร้างรายได้จากส่วนใดแหน่ครับ
หนึ่งส่วนใบนะคะเอาใบไปส่งโรงงานแล้วก็ให้แม่ค้าทั่วไปได้เขาก็ไปวางขายตามท้องตลาดค่ะสองแบบตัดทั้งต้นนะคะตัดทั้งต้นนี่ลูกค้าสิเอาไปเฮ็ดอบแห้งเฮ็ดสมุนไพรอบแห้งค่ะแล้วก็มีแบบแหนงแบบแหนงก็คือแม่ค้าดอกไม้เขาสิเอาไปกำเป็นมัดดอกไม้สำหรับทุกมื้อวันพระค่ะแล้วก็มีต้นพันธุ์ค่ะต้นพันธุ์เอาไว้สำหรับปลูกจ้ะ
พอจะบอกได้บ่ครับว่ารายได้แต่ละส่วนนี่ประมาณจักบาทครับต่อเดือน
ก็คือเฉลี่ยแล้วก็ขั้นต่ำก็สามหมื่นถึงห้าหมื่นได้ค่ะต่อเดือนค่ะ
การปลูกเตยต้องดูแลอิหยังเป็นพิเศษครับ
ช่วงแรกนะคะเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษตอนที่มันยังบ่ติดต้นนะคะเราปลูกใหม่ๆเราก็ต้องดูแลเรื่องการถอนหญ้าถอนหยังให้เขาอะค่ะเพราะว่าถ้าหญ้าปกคลุมมากเกินไปจั่งซี้ทำให้ต้นเตยมันบ่สมบูรณ์นะคะพอต้นเตยสมบูรณ์ขึ้นมาประมาณสองสามเดือนแล้วเขาก็จะคุมหญ้าของเขาไปเองอะค่ะโดยที่เราบ่ค่อยได้ดูแลก็คือการให้น้ำให้ปุ๋ยแค่นั้นเองนะคะ
ข้อดีของอาชีพปลูกเตยครับ
ข้อดีของการปลูกเตยบ่จ้ะมันก็เป็นอาชีพของเราเองบ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใดบ่ได้ออกไปต่างจังหวัดบ่ได้ออกไปต่างประเทศคือแต่ก่อนแล้วก็มันก็มีรายได้เข้าบ้านซุมื้อซุมื้อจั่งซี้นะคะถ้าเราว่างจากการดูแลสวนเราก็ไปปลูกพืชผักส่วนอื่นได้จั่งซี้นะคะลงทุนครั้งเดียวเก็บได้ทุกมื้อเลยแล้วก็มันมีประโยชน์เฮ็ดขนมเฮ็ดของหวานดับอาหารคาวได้จั่งซี้นะคะมันเฮ็ดแล้วแบบมีความสุขค่ะกับการอยู่ในสวนกับการอยู่กับพืชสีเขียวเนี่ยค่ะก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจการทำเกษตรนะคะ
ช่องทางการติดต่อครับ
เฟซบุ๊ค ค่ะไร่เตยหอมบ้านหน่อยค่ะเบอร์โทรศูนย์แปดสาม สามสี่หก ห้าหกเจ็ดเจ็ดค่ะ